บอกน้องเลยบ๊อบ ให้น้องมันไอ้นี่เตรียมใจไว้บ้างเว้ย
ทำใจไว้ยังไงเทล
บอสมีเรื่องอะไรอะ บอกบอสเลย
ก็คือ ตอนเนี้ยพวกพี่อ่ะพี่กับบอสอะโดนบีบ เพราะว่า เด็กในแก๊งอ่ะก็คือมึงอ่ะไปทำเมืองแล้ว มึงดึงหมอไป20 กว่าคนเลย
40 40
ที่บอก ที่
เออ
40
บอกเขาลาออกอะนะ
40
ไอ้ที่ข่าวล่าสุดมาบอส
เออ
ไอ้ที่เขาลาออกกันเยอะๆอะ
ใช่ แล้วเด็กในแก๊งเราก็จะไปเมืองนู้นด้วย หลายคนอยู่ที่กูถามอ่ะ
ผมไม่น่าปั่นว่ะบอส เอ้ยผมไม่น่าดึงตัวมาเลย
มันโดน
ดึงหมอมาซะเยอะเลยเนี่ย
คือเอาง่ายนะไอบอลในเต่าอะมันไม่โอเคตรงเนี้ยมันเลยไม่อยากให้กูไปเล่น
ตอนแรกผมเห็นเขาบอกว่าเขาจะออกหาเขาบอกว่าเขาจะ หา timing ออกผมไม่คิดว่าเขาจะเอาอย่างนี้ไง
แต่พี่ตีเขาไม่โอเคจะให้พวกพี่ไปเล่นเมืองมึงอ่ะ
ไม่นึ กว่าเขาใช้มุกเนี้ย
กูกับบอสอ่ะ พี่ตีใหญ่อ่ะ
ทำไงดีวะ
เขาตอนเขาคุยกับมึงเรื่องเมืองเขาว่าไงบ้างอ่ะ
แกบอกว่าเออเดี๋ยวพี่มาแวะเดินเล่น
อ๋อหน้าเวหน้ากล้องบ๊อบเวหน้ากล้อง
โอ้ หน้ากล้องหน้ากล้อง
จะเป็นประมาณนั้นจะเป็น
จะเป็น
หลัง
ประมาณนั้น
อย่างนั้นแหละ
หลัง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 ไมค์ด้วยบอสแชทกัน
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
ในเฟซ ไม่รู้แกมาไหมอะ
อ๋อเวนั้นแหละเวนั้นเอาหล่อไว้ก่อนตอนเนี้ย รับหลังคนละเรื่องเลย
อืม
ใส่กูไอ้บ๊อบพังอ่ะ
ไม่พี่ไม่ เออ
บอกว่าแบบไอ้เหี้ยหลังบ้านก็ไม่ช่วย
มึง
stream ก็ไม่ค่อย stream เสือกจะไปเล่นเมืองอื่นอีกดึงคนไปอีก
แล้วเราบอกว่าเด็กๆในแก๊งมึงโดนดึงไปหมดแล้วมึงรู้ตัวไหมอะไรเงี้ยแล้วอีกเรื่องหนึ่งอันนี้หนักเลย เขาบอกว่าไอ้นี่ กูละเหนื่อยใจกับพวกมึงไอ้เหี้ย เลี้ยงเด็กแม่งเหมือนเลี้ยงงูเห่าอ่ะมึงคิดดูดิ
โอ้โห
และไอ้บอลเนี่ย
เขาว่าบอสเป็นงูเห่าเหรอ
บอลกับไอ้เต่าอ่ะมันหาว่ากูอ่ะได้เปอร์เซ็นต์กับมึงด้วยกูบอกกูไม่ได้ทำกับน้องกูไม่ได้
อืม
มันก็บอกว่าการกระทำพวกกูมันดูออกแบบ
บอส
เด็กเราไป
แอบแอบมีมีแอบแอบมีอ่ะบอสแอบบอสแอบมีเปอร์เซ็นต์เมืองผมอะไรเงี้ยเหรอ
หมอไปเนี่ย เออใช่มันไปเวียนนะมันบอกว่าถ้าจะไปทำตรงนั้นก็ออกตรงนี้ไปเลยมันพูดประมาณเนี้ยเหมือนบีบพวกกูออกอ่ะ
บีบอะบีบอะ
โอ้โห
ก็คือถ้าเอาไงถ้าเมืองเปิดเมืองมึงเปิดปุ๊บกูไปเล่นปุ๊บเนี่ยคือโดนอ่ะกูว่าโดนแน่ๆอ่ะถ้ามันเป็นเวนั้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ คือหาว่าแบบ จะเปิดเมืองก็ไม่บอกกันจะแอบเปิดทำไมอะไรเงี้ยเหรอบอส
รออะไรอ่ะ
ทำไงดีบอสเรื่องหมออีกไหมแก
ก็ มึงอะทางทำยังไงตอนเนี้ยมึงอะแหละคือพวกกูคุยกันแล้วมีอยู่ไม่กี่ทางตอนเนี้ย
มีทางไหนบ้างอ่ะ
หนึ่งเลยคือ กูอาจจะต้อง กูอาจจะต้องโดนเอาออกอะจากซัมเมอร์อะกูกับบอสอะ แล้วก็สองคืออีกทางเรื่องหนึ่งคือมึงกับปิดเมือง
ทำมาเป็นเดือนเลยนะบอสตั้ง2 เดือน แต่พูดถึงอะ ขนาดบอสแค่มาเดินเล่นเมืองผมนั่นแหละแต่พี่ตีเขาไปทำ Battle League นะ
ก็รู้อยู่ไอ้ตัว
เอา
เขาว่าได้ด้วยเหรอ
นี้ก็รู้อยู่
ไม่
มันไม่ดูตัวเองไงมันว่าคนอื่นมันไม่เคยดูสารรูป
ก็ความผิดคนอื่นอะเท่าภูเขา
บอสรู้
ตัวเองไง
ความผิ
ยังดอกจันดอกจันดอกจันเทลไปเสียเดิมพัน mkk 15M
ดตัวเองเท่าเส้นผมไง เขาก็ยกขึ้นมาได้ว่าตอนนั้น Battle League เขาไม่ได้ลั่นซะหน่อยนี่เทล
เอาแล้วถ้าลั่นอ่ะถ้า
ไอ้เหี้ย
ก็ไม่ลั่นเนี่ยสุดท้ายก็ไม่ลั่นไงเทล
เก๊กเลยดิถ้าลั่นก็เก๊กดิรออะไรอ่ะ
ก็ท่าไง ก็ท่าก็คือไปเลยเหรอ
เออ
มันท่าไม่ได้ไงเพราะว่าไม่ลั่นไงก็เขาพูดได้ไงเทล
ก็เป็นเวแบบเขาอ้างอ่ะทำเล่นๆเฉยๆเพื่อนเถอะกูอยู่กับมึงอยู่แล้วเวเนี้ยตลอดกูโดนตลอดเวเนี้ย
เออ เอออ่ะแล้วทำไงอ่ะครูต้องตอบเอง
และไอ้เฮียบอลเนี่ยนะก็เข้าข้างตลอด กูเหมือนคน
คู่ฟีฟ่า
กูกับไอ้บ๊อบนี่คือเหมือนคนนอกไปแล้วคือแค่กูไม่ได้เล่นฟีฟ่าด้วยนี่คือเหมือนคนนอกไปแล้วอะ
อ่าใช่ใช่
เห็นกูเป็นคนนอกไปแล้ว
แต่ปกติผมเห็นบอสทำเมืองไม่ใช่เหรอ ก็ทำตลอดนะ
หึ ทำอะไรวะ
ผมเห็นคู่อื่นก็เปิดแพ็คฟีฟ่าอย่างเดียวไงก็เนี่ยทำซัมเมอร์ บอสดูหลังบ้าน
ไม่แต่ ไม่บทบาทหลังบ้านกูไม่ได้ทำเลยกู stream อย่างเดียว
ไอ้บอสถ่อมตัวอีกอะ
เอาจริงๆถามบ๊อบเดียว
บอสถ่อมตัวอีกอะ
คือบอสเขาจะเป็นเวแบบบอกพี่แล้วก็ให้พี่ไปเดินให้เข้าใจไหม
เออแล้วแบบแล้วใครนั่งเล่นฟีฟ่า
แต่ ก็เดี๋ยวนี้ก็คือแบบแต่วันประชุมใช่ไหมวันประชุมก่อนหน้าเนี้ย ก็คือแบบพอรู้เรื่องมึงเปิดเมืองอ่ะ เขาบอกว่า เฮ้ยพี่ติเอ้ยพี่เต๋าไปห้องบนดีกว่าพี่ น่ะแบบแบ่งกลุ่มอ่ะ
โอ้โหแต่พูดถึงอะบอกว่าเล็กตัวน้อยเปิดเมืองนะ
ก็เข้าใจแต่ว่ามันด้วยความว่าแบบมึงอยู่ในแก๊งนะ
ในมุมมันอ่ะคือต่อให้เป็นแค่มดตัวเล็กๆอ่ะ ถึงมันจะกัดไม่เจ็บอ่ะ มันก็ต้องบี้ไงอีกหน่อยมันก็ขยายพันธุ์ไงเข้าใจไหมในมุมพวกมันอ่ะ
อืม
เออว่ะบอส
สมมติแบบมึงคนในแก๊งคนหนึ่งเนี้ยทำแล้วเนี้ยวันหนึ่งไอ้แบ็คอาจจะอยากทำเมื่อไหร่ไอ้เบคไอ้นายอ่ะทีเนี้ย
แล้วบอสทำไงดีอะตอนเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ มึงอาจจะต้องปิดไปก่อนวะน้อง
ตอนนี้บอสออกปุ๊บเปลี่ยนชื่อเมืองผมเป็น ADK ซีซั่น2
เอ้ยเทล
สีฟ้า
เอ้ยพูดอย่างนี้ยิ่งเขาเข้าใจผิดด้วยน้อง
อืมกูโดนอีก
แกนั่งฟัง
โดนอีก
stream อยู่เหรอวะ
ฟังตอนนี้ก็ฟังอยู่
สวยแล้วดิ
ก็ที่วันนี้จริงๆบอสจะหยุดนะแต่โดนจี้ให้ออกมาพูดเรื่องเนี้ย มึงคิดดูดิเขาลำบากใจแค่ไหน
ทำไงดีอะบอส
มึงมึง
มีเรื่องหมออีกเรื่องบอสอีกเนี่ย
มึงลบเครื่องเซิร์ฟเวอร์ทิ้งไปเลยที่ทำมาเดือนนึงอะลบทิ้งไปจบจบเลย
ทำไงดีวะ โอ้2 เดือนเลยนะบอส2 เดือนก่อน เงินหายหลายบาทอยู่นะ
ไม่แต่เดี๋ยวกูลองไปคุยกันอีกรอบก็ได้น่าจะไม่มีอะไรหรอกแต่ถ้า พวกกูโดนบีบออกก็ต้องตามนั้นอ่ะ
โอ้โห ถ้าปิดผมของเงินคืนได้เวลาผมลงทุนเกือบล้านเลยนะเป็นล้านเลยนะ ล้านต้นๆเนี่ยบอส
ที่มันโดนไอ้ควายที่ไหนหลอกมาเป็นล้านแบบ
โง่อย่างวะ
ใครหลอกมันวะ
ตอนที่กูไปดูให้มึงล่าสุดไม่ใช่เหรอ
ล้านต้นๆเนี่ยบอส
อ๋อเขียนเอาล้านใช่ถึงทำเมืองถึงอยู่แล้วล้าน
เอออ๋ออาจจะไหลไหลใช่ปะล่ะ
ใช่
จริงครับ
ไหลใช่ปะ
งบบานปลายเออเข้าใจอยู่เออเคยอยู่เป็นล้านเหมือนกันครับ
เดี๋ยวต้องรับผิดชอบผมนะถ้าแบบจะให้ผมปิดอ่ะ
ไอ้ควายกูทำ ATK ไม่กี่แสนได้ไงไอ้เหี้ย
ผมยอมปิดให้เลย
ฝอยชิบหาย ไอ้เหี้ยเจ๊กจีนอพยพนี่มันฝอยทุกตัวปะวะเหมือนเมียกูเลยเมียกูก็ฝอยเก่งเหลือเกิน
เอาไงบอสตบเลยไหม
คุยกับรุ่นใหญ่ก่อนน่าเคลียร์ได้อยู่
แต่ล่าสุดอะพี่ตีแบบไม่คุยกับผมแล้วนะตอนนี้
แล้วตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่อ่ะรุ่นใหญ่เขาประชุมกันเหรอบอสหรือเขาทำอะไร
ก็อยู่
รับรอรับหลังพวกกูกันอะหลุมเดิมๆ
ในดิสกันสองคนนั่งดู stream บอสอยู่
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นมาแล้วว่ามันอยู่ดิสห้องไหนอะเป็นห้องแบบล็อกอะ
ล็อกอะห้องล็อกอะเออ
คือไม่เห็นว่าอยู่หรือไม่อยู่อะเป็นห้องแบบส่วนตัวเลยเออห้องแยกอะ
ห้องแยกอะ
ดูสารโลกก็ได้คุยกันอยู่อะ กูก็เคยแย้งนะทีตีไปทำเบสลีกยังเอามันกลับมาได้เลยเฮียกูแค่นี้แม่งแค่แบบ
ทำไงดีบอส
แค่ไปเดินเล่นอะแค่ไปเดินเล่นเออ
เออแค่ไปเดินเล่นไม่อะไรอะเฮีย
แล้วบอสพูดงี้เขาฟังอยู่นะเนี่ย
ที่ตีไปทำเมืองเปิดเมืองแม่งเออเฮีย
แล้วจะผิดใจกันไหมเนี่ยบอสพูดไปด้วยเนี่ย
หรือว่าเราต้องมาเล่น
มันผิดไปแล้วมันผิดไปแล้วตอนนี้มันผิดไปแล้ว
กูว่าเราต้องมาเล่นฟีฟ่าว่ะบ๊อบเดี๋ยวกูโหลดวันนี้เลยเดี๋ยวหัดเล่นเลยมา
โอ้ไม่เอาบอสแต่ว่าไอ้เหี้ยเรามันไม่ดีเว้ยก็คือเขาไม่รู้ตัวกันเว้ย มันพี่ตีอ่ะมาเล่าให้ผมฟังอ่ะไอ้บ๊อบกูจะอยู่กับพวกมึงแค่อีกไม่กี่เดือนแล้วนะ มึงลองคิดดูดิกูอยากเล่นเกมชิวๆวันนี้กูตื่นตั้งแต่10 โมงนั่งเล่นฟีฟ่าจนถึงตอนเนี้ยแล้วตอนที่เขามาคุยกับผมประมาณ5 โมง6 โมงอ่ะ
ตื่นตั้งแต่10 โมงเล่นฟีฟ่า
เออ
โอ้โหเอาแต่เช้าเลยดิ
มันไม่ดีว่ะบอสแล้วบอสต้องไปเล่นกับเขาอย่างนั้นอ่ะถ้าอยากเป็นพวกเขาต้องไปเล่นกับเขาอย่างนั้นอ่ะ10 โมงยัน6 โมงเย็นอ่ะ
เฮีย ไม่ทำมาหาแดกไงวะ ลูกเต้าไม่เลี้ยงเลยดิดูทรงละ
แล้วผมมีเพื่อนเพื่อนแกในเฟซอะแล้วแกแบบอัพลงแบบ ความสำเร็จแกได้เป็น rank สูงในฟีฟ่าบอส แกขึ้น rank อะไรไม่รู้อะ ผมเห็นแกแอคอยู่อะ
เขาได้เป็น top เซิร์ฟแล้วเขาติดเว้ยตอนเนี้ย
แล้วคิดเอาดิว่าขึ้น rank อย่างนั้นอะมันต้องกดกีตาร์
เออช่างมันนะเรื่องฟีฟ่าเอาเรื่องเนี้ยเรื่องสำคัญสุดเลยเนี่ยคือพวกกูจะโดนเคลียร์ออกตอนเนี้ย
เราพูดเวแบบเออถ้ามึงยอมให้เทลทำเมืองอีกหน่อยเดี๋ยวก็มีไอ้นั่นทำไอ้นี่ทำไอ้หนูนทำ
ไอ้ละไอ้ละทำไอ้หลอดทำ
ไอ้หลอดไอ้ไฮ
เออไอ้ไฮ
ไอ้บ๊อบอะไรเงี้ยไปเรื่อยอ่ะมันขนาดนั้นอ่ะคิดไปไกลขนาดนั้นแล้วอ่ะ
เออ คิดมากอะตอนนี้คิดมากอะ
เออ พูดถึงมันเปิดเมืองมันก็ มันก็ไม่ได้เขาเรียกไงมันก็ไม่ได้ ง่ายขนาดนั้นไป มันก็ต้องมีทุน
แล้วเมื่อกี้ตอนพี่เล่นร้านอยู่พี่โดน move ด้วย
โอ้ย
แบบ move แบบ move ใน Discord อะ move รัวๆแล้วเขาถามว่าอ่ะ ไหนมึงบอกไม่ พวกมึงไปเดินเล่นเฉยๆไงทำไม ใน stream มี อะไรวะ test แก๊ง LK ด้วยแบบหมายถึงว่าในระบบแก๊งมีชื่อ LK อยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ อันที่ผมไปโชว์นึกเขานึกว่าแบบ LK มันลงนี่เหรอ
ก็ภาพมันเป็นอย่างนั้นอ่ะกูก็ไม่รู้จะตอบไง
โอ้สวยโอ้ อุตส่าห์เคลียร์แก๊งหมดแล้วนะเอาแค่ LK นี่ เพราะคิดว่า LK แบบน่าจะเข้าใจกันเพราะว่า เอามาทำแบบ ลอง test ระบบเฉยๆอะอะไรเงี้ย แต่เขาคิดหนักเลยว่ะ ถ้าสมมติว่าเอา LK ไป test อะ จะบ้าอย่างเงี้ย เขาจะคิดหรือเปล่า
เออมันไม่ทันแล้วเนี่ยบอกทำไงดีวะ
ก็ต้องไปคุยกับมันคืนเนี้ยหลังลงโกต้องไปคุยกันอะ
โอ้แล้วคุยแม่งยากด้วยมึงเคยคุยกับบอลไหมล่ะ
แล้วผม จะเอา
เคยคุยกับมันไหมล่ะไอ้เหี้ย
เอาขำไอ้
เคยเอา
มัน
เหี้ยนี่ขำ
ปืนยิงผมอยู่เลย
เอาปืนยิงเลยเหรอ
เนี่ยทำไง ไม่มึงอาจจะตลกกูไม่ตลกกันนะเนี่ย
สรุปผมต้องไปคุยกับหลังโกเนี่ย
แต่บายไปก็ดีอาจจะมึงอาจจะต้องไปคุยด้วย
เอออาจจะต้องเรียกอ่ะมึงอ่ะ
โอ้แต่ผมตัวเล็กตัวน้อยมากเลยนะ โว้ยว่ะ
แต่ถ้าเจรจาไม่เป็นผลมึงก็ต้องปิดไปด้วยน้องไม่งั้นพวกพี่โดนบีบออกนะเว้ย
โอ้
เออถ้าเป็นเวนั้นน่ะได้ไหมอะ
ก็อย่างที่บอกอะบอสคือผมเสียมาเป็นล้านเลยบอสต้องมีค่ารับผิดชอบหน่อย หลักล้านนะเปิดเมืองอะบอส
ไปโดนไอ้เหี้ยที่ไหนไปโดนเดฟเหี้ยที่ไหนหลอกตังค์มาไว้ไอ้สัตว์เป็นล้านเนี่ย บ้าเปล่าวะ
แล้วกูมีความลับไออีกเรื่องหนึ่งที่จะบอกด้วย มึงจำตอนที่มึงทักมาบอกพี่ได้ไหมว่าอยากได้สคริปต์ไอ้สคริปต์อาวุธอ่ะ
กูจะหลุด
เมตาซัมเมอร์
อ่านั่นอ่ะพี่ไปขอไอ้บอลแล้ว พี่ขอโทษมึงว่ะพี่ไม่ได้บอกมึงตอนคือไอ้บอลมัน ส่งของลาสไปให้แต่เปลี่ยนชื่อเป็นซัมเมอร์
ชิบหายละ
ลาสแพทเก่าอ่ะ
ทำไงดีบอส ผมโดนวางยาครับบอส ผมโดนวางยาครับบอสทำไงดีครับ
เออบอสเขาน่าจะพิมพ์ตอบไอ้บอลอยู่ตอนเนี้ย โดนกำกับอ่ะตอนนี้โดนกำกับแล้วกูอะ
บอสเป็นไงบ้างครับบอส
ถึงไหนแล้วว่าเพิ่งมาเฮียเหม่อมา
จะ ถึงเรื่องสคริปต์ meta วุฒครับที่ไอเทลมันเคยทักมาขอผมใช่ไหม
อืม
ผมก็ไปคุยกับบอลในบอลมันก็ส่งของลาสแพทเก่าไปให้แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นซัมเมอร์ส่งให้ไอเทลไป
ส่งอะไรไปให้นะ
ทำไง
meta อาวุธของลาสครับสคริปต์อาวุธครับ
แบบ แบบเคมเพแบบอาวุธอะบอสแล้วผมโดนวางยาอย่างเงี้ย
อย่างควายเลยนะ
ใช่ครับมัน
ผมโดนวางยาข้างในอะบอส
แก้ได้ตอนนั้นไม่มีปัญหาหรอกมันเปลี่ยนได้ทันอยู่แหละ
ถอน อืม แต่ตังที่เองบอกจะให้พี่อ่ะพี่ไม่เอาแล้วนะเทลอันนั้นอ่ะ
2,500ค่ายน่ะนะ
เออ
เดี๋ยวมีเอี่ยมโดนอีกโดนอีกเฮีย
จะบอกนะอย่าบอกนะเรื่องไอ้นี่อีกอะเรื่องนี่ดักพวกเกรียนเกียนอะ เขาติดเรื่องนั้นอีกเหรอ
ใช่เออเมื่อเย็นใช่ไหมที่พี่บอกมึงก็คือน้อง น้องมันกลัวโดนพวกโปรไงบอสแล้วผมก็เอาวิธีที่ซัมเมอร์กันนะไปบอกเทลโดนอีกโดนด่าอีก มึงจะไปบอกทำไมเฮียอะไรอย่างเงี้ย
มึงดูหมอดิบ๊อบปกติเวลานี้นี่30บวกนะตอนนี้เหลือ17คนอะ
อืม
โดนใส่ยับอะ
ผมไม่คิดนะว่าแบบเขาจะหาทางออกงั้นอะ
แล้ว
แค่คุยว่า
สภาเมืองมึงใครวะ
บอกมา
ใครเป็นหัวหน้าสภา
สภา สภาดมไรลักษณ์
โอ้โหเพิ่งมาทำกับซัมเมอร์เดือนที่แล้วบอส
โอ้โหเฮีย
ผมโดนรุ่นใหญ่แน่เลยว่ะบอส ผมต้องเข้าห้องมืดมืดใช่ไหมบอสหลัง
ไม่สุดท้ายมันก็โทษพวกกูกับไอ้บ๊อบอยู่ดีมันเป็นไอ้นี่ไง
ไม่เลย
เพราะมึงมันอยู่ในชื่อแก๊งพวกกูอ่ะ
ปล่อยน้องนั่นไง
แต่แค่แบบบอสบอสอยากช่วยอย่างเงี้ย ไม่อยากช่วยก็โดนเหรอบอส
รออะไรอ่ะ
โอ้โหโหดร้ายมากเลย
มันเป็นเบธุรกิจไปแล้วอ่ะที่มันมองมันไม่มองเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วอ่ะทุกวันเนี้ย
อืม แล้วกูมีภาระด้วยตอนเนี้ยคือกูต้องให้เงินแม่กูใช้ โดนบีบออกกูน่าซวยว่ะ
เอาไงดีบอสผมเริ่มสงสารบอสแล้ว บอสเอาเมืองผมไปทั้งเมืองเลยไหม
มึงไม่สงสารกูเลยเหรอมึงสงสาร
เริ่มสงสารคู่พูดทั้งคู่เลย ก็เอา ได้เลย
ไม่แล้วเดี๋ยวหลัง
พูด
stream เดี๋ยวกูลองคุยดูอาจจะไม่มีอะไรหรอก ลองคุยใหม่อีกรอบ แต่ถ้ามันยืนยันที่แบบว่า แบบกีดกันมึงอ่ะกูอาจต้องดึงไปคุยอีกทีนึง
ได้ได้ครับบอสแต่ถ้า
มึงก็ต้องพูดในมุมมึงอะว่ามึงทำเมืองมาแบบที่หลายเดือนนะลงทุนไปเยอะแล้วอะอะไรเงี้ย
ครับบอส
เออมึงก็ต้องไปอธิบายให้พวกมันฟังอะระวังโดนยิงนะกูเตือนก่อนนะเข้าไปอะ
อุ๊ย ผมต้องใส่เกาะนั่งคุยด้วยเลยครับ
มึงเคยส่งไอพีอะไรมึงเคยส่งไอพีอะไรให้หรือเปล่า
ก็ตั้งแต่เข้าซัมเมอร์ไปไม่รู้ว่าดึงไอพี ที่อยู่ผมไปหรือเปล่า
ระวังนะมันขึ้นในหลอกนะ
โดนยิง โดนยิงเลย
ผมต้องใส่เกาะนั่งคุยไปบอส
ก็ป้องกันไปก็ดีไปเป็นธนาคารเดี๋ยวาปะ
โอเคครับ
<laughs> กูจะหลุด